สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าใบไม้ใบเล็กๆแบบนี้สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ
จริงดิ ไม่ต้องสั่งแก๊ปใช่ไหม
นี่แหละคือการสังเคราะห์ด้วยแสง
สองสาม พืชใช้แสงแดด น้ำ และคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อมาทำเป็นอาหาร ซึ่งคือน้ำตาลกลูโคสนั่นเองค่ะ
แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมาให้เราได้ใช้ฟรีๆกันนะคะ สารที่หลักคือกลูโคส บางส่วนจะเก็บเป็นแป้ง และบางส่วนใช้ในการสร้างกิ่งก้านใบค่ะ
แต่พืชจะสามารถเติบโตได้ก็ต้องมีปัจจัยภายนอก เช่น แสงแดด น้ำ ดิน และปัจจัยภายใน เช่น ฮอร์โมนด้วยค่ะ
ถ้าขาดแสงก็ไม่โต เหมือนเราขาดกาแฟตอนเช้าเลยค่ะ เช้าเหมือนกัน
พืชยังตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ เช่น การเอียงเข้าหาแสง หรือการไชลงดิน
อย่างเช่นต้นคุณนายตื่นสายที่ตอนเช้าบานตอนเย็นจะหุบเหมือนคนตื่นสายเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างการหุบและบานของต้นคุณนายตื่นสาย ไปดูเลยค่ะ สรุปคือพืชไม่ได้อยู่นิ่งๆอย่างที่เราคิดนะคะ
พวกเขาทำอาหารเองได้และมีปัจจัยที่ช่วยให้เติบโตได้ค่ะ
และยังตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตลับของพืช
นี่แหละค่ะชีวิตลับของพืช